สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ thetabbiesworld Channel ค่ะสำหรับวิดีโอวันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องการตั้งค่าหน้ากระดาษสำหรับการทำ Amazon KDP นั่นเองค่ะสำหรับใครที่อยากจะทำสมุดหรือหนังสือวางขายบน Amazon KDP นะคะ เรื่องการตั้งค่าหน้ากระดาษเป็นเรื่องที่สำคัญมากค่ะ เพราะว่าถ้าเราตั้งค่าหน้ากระดาษผิดเนี่ย ตอนที่เราอัปโหลดไฟล์ลงไปแล้วเขาก็จะมีพรีวิวให้เราดูใช่ไหม มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็คือเราไม่สามารถคลิก approve ได้นั่นเอง และในตัวไฟล์ค่ะ มันจะมีเครื่องหมายตกใจอยู่เนาะ แล้วก็ด้านซ้ายมือก็จะขึ้น error ให้นะคะว่าแต่ละหน้าหน้าไหนบ้างที่เนื้อหาของหนังสือเรามันตกขอบนะคะ จริงๆแล้วถ้าไซส์มันต่างกันไม่มาก มันจะไม่มีปัญหาเลยค่ะ แต่ว่าถ้าไซส์มันต่างกันมากเกินไปอะไรเงี้ย แล้วเนื้อหามันตกขอบอะมันจะขึ้น error ขึ้นมานะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าเราต้องตั้งค่าหน้ากระดาษยังไงบ้าง ในวิดีโอนี้จะมีคำศัพท์2คำที่ทุกคนจะได้รู้จักนะคะ นั่นก็คือคำว่า bleed ค่ะ bleed ตรงนี้ถ้าในความหมายของงานพิมพ์อะภาษาไทยจะเรียกว่าการตัดตก แต่ถ้าเอาแบบอธิบายง่าย ๆนะคะ ก็คือมันมีรูปภาพหรือมันมี object อะไรสักอย่างหนึ่งที่ติดขอบกระดาษเลยจากซ้ายไปขวา ถ้ามันติดขอบกระดาษแบบนี้เรียกว่า bleed ก็คือมันเกินออกมานั่นเองนะคะ แต่ถ้ามันไม่ติดขอบกระดาษแบบนี้นะคะ เรียกว่า no bleed แบบนี้คือมันไม่เกินออกมานั่นเองนะคะ ปกติแล้วงานพิมพ์อะค่ะ เวลาเขาพิมพ์อะเขาจะพิมพ์2หน้ากระดาษแบบนี้ พร้อมกันพิมพ์แผ่นใหญ่ๆแบบนี้นะ2หน้า ซึ่งถ้าเราไม่ตั้งค่าหน้ากระดาษเผื่อไว้อะตรงขอบมันจะกลายเป็นขอบขาวเพราะเครื่องปริ้นมันปริ้นไม่ได้ เพราะฉะนั้นเพื่อแก้ไขปัญหานี้เราก็ต้องตั้งค่าหน้ากระดาษเผื่อตัดเอาไว้ พอจะแยกออกคำว่า bleed กับ no bleed เนาะ bleed ก็คือมันมี object อะไรบางอย่างที่มันติดขอบกระดาษเลย กับ no bleed ก็คือ object เนี่ยอยู่ด้านในกระดาษไม่มีส่วนไหนเกินออกมานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าไฟล์งานของเราเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันไม่เกินขอบอะเราพิมพ์เราก็เว้นระยะห่างบนล่างซ้ายขวาอะไรอย่างเงี้ยเราก็คือไปตั้งค่าหน้ากระดาษแบบ no bleed ได้เลย แบบไม่ต้องเผื่อตัดได้เลย แต่ว่าถ้าทั้งไฟล์เราอะมีหน้าใดหน้าหนึ่งที่ รูปภาพมันติดขอบกระดาษค่ะขอบซ้ายขอบขวาหรือขอบบนขอบล่างอะไรเงี้ย ซึ่งต่อให้มีหน้าเดียวก็ตามนะคะ ไฟล์นั้นทั้งไฟล์หนังสือเล่มนั้นเนี่ยจะต้องตั้งค่าแบบ bleed นะคะ แบบเผื่อตัดเอาไว้นะคะ ทีนี้ในส่วนของการตั้งค่าหน้ากระดาษสำหรับเผื่อตัดนะคะ เขาก็จะมีตารางไซส์บอกให้เราค่ะว่า ตารางด้านซ้ายมือคือถ้าเราจะตั้งค่าไฟล์แบบ no bleed แบบว่างานเรามันไม่เกินขอบออกมาแน่นอนอะไรเงี้ยให้ตั้งค่าตามตารางด้านซ้ายมือ ด้านขวามือสำหรับการตั้งค่าเผื่อตัดนั่นเองนะคะ แบบ bleed อธิบายง่ายๆ ก็คือถ้าเราอยากจะได้สมุดเล่มหนึ่งที่มีขนาด6คูณ9นิ้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องเผื่อนะคะ ก็คือขอบด้านบน ขอบด้านล่าง แล้วก็ขอบด้านข้าง เพราะเวลาเราปริ้นนะคะเขาจะไม่ปริ้นทีละหน้าครึ่งเดียวแบบนี้นะเขาปริ้นทีนึงก็คือปริ้นซ้ายขวา เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องเผื่อขึ้นมาก็คือขอบบนขอบข้างแล้วก็ขอบล่างตามรูปนี้นะคะ ขอบบนเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นมา 0.125 ขอบล่างก็จะเพิ่มขึ้นมา 0.125 ขอบด้านข้างก็จะเพิ่มขึ้นมา 0.125 แบบนี้ เพราะฉะนั้นไซส์ใหม่ที่เราจะได้นะ มันไม่ใช่6คูณ9นิ้วเนาะ มันจะเป็น 6.125 คูณกับ 9.25 นิ้วนั่นเองนะคะ ตามนี้ ทีนี้นอกจากคำว่า bleed แล้วเนี่ย เรามารู้จักคำว่า margin ค่ะ margin เป็นระยะขอบกระดาษที่เขาแนะนำให้เว้นไว้ไม่ให้มีอะไรเลยออกมาจากตรงนี้ เพื่อที่มันจะปลอดภัยกับงานพิมพ์ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วถ้ามันเป็นตัวหนังสืออ่ะเขาจะไม่แนะนำให้เลย margin ออกมาเนาะ ซึ่ง margin ตรงนี้มันจะมี 4 ด้านเลยบนล่างซ้ายขวาเนาะ ข้างบนจะมี margin อยู่ 0.25 นิ้วเนาะ ข้างล่างจะมี margin 0.25 นิ้วเช่นกัน ส่วนด้านข้างนะคะ ด้านข้างมันจะมีอยู่ 2 ด้าน ก็คือมี inside margin กับ outside margin นั่นเอง ภาษาไทยนะคะ เอาง่ายๆ ด้านข้างที่อยู่ขอบด้านนอกอะค่ะ เรียกว่า outside margin ด้านข้างที่มันอยู่ด้านในติดกับสันหนังสืออะเรียกว่า inside margin และด้วยความที่มันติดกับด้านในสันหนังสือบางทีเวลาเขาเย็บอะมันก็จะกินกระดาษไปนิดนึงนึกออกไหมเพราะฉะนั้นตัวด้านขอบข้างที่มันอยู่ด้านในมันจะใหญ่กว่านิดนึงค่ะ มันจะอยู่ที่ 0.375 นะคะ ซึ่งตรงเนี้ยขึ้นอยู่กับจำนวนหน้ากระดาษด้วยนะ อย่างค่า 0.375 ที่พิมพ์เอามาเนี่ย มันสำหรับสมุดที่มีขนาด 24-150 หน้า ถ้าสมุดมันหนากว่านั้นอ่ะ ไอ้ตรงด้านในอะค่ะ margin ด้านในเนี่ย เราต้องขยับให้มันใหญ่ขึ้นนิดนึง เพราะว่าตอนที่เขาเย็บสมุดอะมันก็จะกินไปเยอะกว่า นึกออกใช่ไหมคะ บนล่างแล้วก็ขอบนอกเนี่ยมันจะเป็นตัวเลขเดียวกัน แค่ขอบในมันจะใหญ่กว่าเท่านั้นเอง ทุกคนสามารถมาดูได้ในตารางนี้นะคะ ซึ่งก็แปะลิงก์เอาไว้ข้างล่าง มันคืออันเดียวกันกับใน bleed เมื่อกี้ค่ะ ในส่วนของ margin เนี่ยมันก็จะมีด้านซ้ายด้านขวาถูกไหม เราก็จะต้องเว้น margin ด้านในไว้นิดนึงเนาะ ไว้สำหรับเผื่อพิมพ์ แล้วก็จะมีด้านซ้ายด้านขวา ก็มันก็จะเยื้องซ้ายเยื้องขวาสลับกันไปแบบนี้นะคะสำหรับงานที่เป็นงานพิมพ์งานเขียนที่ไม่มี bleed อะค่ะ ก็คือมันไม่เกินขอบออกมาอยู่แล้วอะเราไม่ต้องตั้งค่าหน้ากระดาษเผื่อเลย เราจะใช้6คูณ9ก็6คูณ9ไปเลย แต่ว่าเราต้องมาคำนวณ margin ให้ดีๆว่ามันไม่ตกขอบระยะขอบนะอะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็นงานสมุดหรือว่างาน coloring book หรือว่าอะไรก็ตามที่มันเกินออกมามันเป็น bleed ใช่ปะเราก็ต้องตั้งค่าหน้ากระดาษแบบ bleed นะคะ ตั้งค่าหน้ากระดาษให้มันมีขอบเผื่อตัด แล้วเราก็จัดเต็มติดขอบไปได้เลยค่ะ แต่ต้องคำนึงไว้ตลอดเลยนะว่าตรงเนี้ยตรงขอบอะค่ะ จะมีการตัดออกเนาะ หวังว่าจะอธิบายแล้วเข้าใจ หวังว่าวิดีโอนี้จะมีประโยชน์นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พิมพ์ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยนะ เจอกันใหม่วิดีโอถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ